Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมใส่หิรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel T V Online หรือสโลแกนใหม่ที่บกตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับ เที่ยวมาหาข่าวที่ดีๆมีสาระนะ ตอนนี้นะครับอ่าผมมายืนอยู่ที่จุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้อ่าทางตำรวจตระเวนชายแดนได้นำ กิจกรรมดีๆนะครับ มีสาระมาเสนอท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับ
โครงการเรียนรู้สู่โลกกว้าง แหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษาของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองในระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผมพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปลาทอง ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง คือวันนี้ผมได้มี มาพบปะ เด็กนักเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัด กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองซึ่งมี ทั้งหมดสี่กองกำกับการกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สอง หนึ่ง สอง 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 สามและสอง สี่จำนวนเด็กที่มาวันนี้ประมาณเจ็ดสิบคน วันนี้ที่ผมมาพบปะก็คือ ได้มาพูดคุยกับ น้องๆหนูๆลูกๆทุกคน ซึ่งเรียนอยู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ให้ เด็กทุกคนได้รู้ถึงความสำคัญของการเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนตชด.ณที่แห่งนี้เป็นที่ที่มีผู้นำสูงสุดขององค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่ง ทำงานอยู่ ณแห่งนี้ให้เด็ก ตำรวจตระเวนชายแดนได้มีโอกาสมา เยี่ยมเยียนสถานที่แล้วได้เห็นความสำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ได้มาพูดคุยปลูกฝังความเป็นเด็กนักเรียนตำรวจตระเวนชายแดนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ซึ่งแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไป มี ความมีระเบียบวินัยมีคุณลักษณะของความเป็นเป็นเด็กที่จะมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นเด็กซึ่งมีความรู้ความสามารถในด้านการป้องกันภัยต่างๆอย่างน้อยเด็กที่เรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนั้นจะต้องมีคุณลักษณะของความการถ่ายทอดความเป็นความรู้ความสามารถด้านความเป็นตำรวจส่วนหนึ่งขณะเดียวกันก็ จะต้องมีคุณลักษณะของการที่จะเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่มีความรู้มีความประพฤติดีและมีความตั้งใจเรียนเพื่อจะเป็น เยาวชนและเป็นคนที่ รับใช้สังคมในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ
ซึ่งกิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเด็กนักเรียนและครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัดเดินทางมาถึงจังหวัดขอนแก่น ในพื้นที่บก.ตชด.ภาค สอง ต่อจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาพาเด็กนักเรียนตชด.เยี่ยมชมสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ที่ เอ็น บี ที ขอนแก่น เวลา สิบนาฬิกาออกเดินทางไปยังกรุงเทพมหานคร เด็กๆนักเรียนตชด.ได้ร่วมกิจกรรมสนุกสนานบนรถพร้อมรับประทานอาหารกลางวัน ต่อจากนั้นถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เด็กๆทุกคนมีความสุขที่ได้เข้าพักและรับประทานอาหารเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ต่อจากนั้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พบปะเด็กๆซึ่งมีความสนุกสนานมาก
ที่ทาง ครู ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนใน ภาคสองได้กำหนดให้พวกน้องๆมาเที่ยวมาดูงาน ใช้โอกาสที่เรียนนี้นะครับ เรียนรู้แล้วก็ศึกษา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เรียนนี้ไว้ เพื่อเติบโตขึ้นไป อาจจะเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นทหาร ในอนาคต สิ่งเหล่านี้จะถูกบันทึกไว้ในความจดจำที่ดีของพวกเรานะครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ทาง ท่านผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองแล้วก็ครู ขออนุญาตใช้คำว่าครูทุกคนเลย จะสอนไม่สอนก็ไม่รู้แหละแต่ว่า วันนี้คงจะอยู่ในสถานะที่เป็นครูกับน้องๆทุกคน ต้องขอบคุณที่ได้กำหนดโครงการดีๆนี้ขึ้นมา แล้วก็เรียนย้ำว่าดีใจได้เจอหนูๆน้องๆทุกคน ที่นั่งอยู่นี่นะครับ คิดว่าคงต้องต้องมีการเตรียมอาหารอะไรให้น้องๆเต็มที่นะครับให้จดจำดูแลนักเรียนให้ดี อย่างที่เตือนไว้แล้วก็เป็นเป็นห่วงว่าแต่ละจุด จะให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าความผิดพลาด ความประมาทพลั้งเผลอได้นะครับ สำหรับน้องๆพี่ก็ขออวยพรให้การดูงานทัศนศึกษาใน ห่วงเวลา จำกัดนี้ ให้บังเกิดประโยชน์แก่น้องๆทุกคน และเป็นประสบการณ์ที่ดี ไปเล่ากับ เพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ ว่าวันนี้หนูไปนู่นไปนี่หนูเจออะไรบ้างนะครับ ก็ไม่แน่อาจจะเจอปลาโลมาตอนไปเกาะเต่าก็ได้ ก็ให้การเดินทาง ปลอดภัยมีความสะดวก ทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่เรื่องที่ดีและเป็นมงคลเกิดขึ้นกับน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ อนาคตที่รออยู่ เป็นอนาคตที่สดใสและดี และประการสุดท้าย ขอให้พวกน้องๆทุกคน จำประโยคนี้ไว้ให้ดี ต้องกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ บิดามารดา บุพการีผู้ปกครอง นะครับ
ผู้ช่วยผบตร สิ่งที่จะแทนคำขอบคุณนั้น ผมจะให้นักเรียนตชดเป็นผู้ขอบคุณครับ เชิญหนูๆทุกคนครับหนึ่งสองสาม
หนูขอขอบคุณ พลตำรวจเอกกิตรัตน์ พันเพชร รักษาการผบตร แทนคำขอบคุณ เราคือคนไทย มิใช่คนป่า เราดูด้อยค่า เพราะไม่ได้เล่าเรียน เมื่อลงทาง ในคืนคำจิตใจชื่น เมื่อได้เห็นแสงเทียน สมเด็จย่าทรงให้แสงแห่งความรู้ ทรงอุปถัมภ์ ค้ำชูเมื่ออรุณชัย โรงเรียนตชด.พ่อกลุ่มเด็กไทย ก่อเกิดประกาย สว่างกว่าแสงเทียน เมื่อพระเสด็จ สู่ยังชั้นฟ้า เราหลั่งน้ำตา ด้วยแสงอะไร โอ้ต่อแต่นี้ จะเป็นชั้นใด หวั่นว่าดวงใจ เมื่อลมพัดดับเทียน สมเด็จพระเทพรัตน์ทรงสืบสาน ทรงบันดาลโครงการเกิดคุณหลากหลาย ความหวัง ชายยังอาทิตย์อุทัย พวกเราน้อมใจ ถวายรักและภักดี
ผู้เชี่ยวชาญด้านการสเก็ตภาพคนร้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าพบเด็กๆ เวลา ยี่สิบนาฬิกา เด็กๆนักเรียนตชด.ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยโดยเข้าที่พักที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เวลาของการเรียนรู้ในวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกา เด็กๆตื่นนอนทำภารกิจส่วนตัว รับประทานอาหารเช้า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพบปะนักเรียน ต่อจากนั้น เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เด็กๆขึ้นรถไปที่ท้องฟ้าจำลอง เพื่อเรียนรู้กิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับท้องฟ้า และดวงดาว เมื่อถึงท้องฟ้าจำลองเด็กๆตื่นเต้นกันมาก ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์กรุงเทพมหานคร เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเข้าชมท้องฟ้าจำลองพร้อมชมนิทรรศการต่างๆได้เวลาแห่งความสนุกสนานและความตื่นเต้นเด็กๆได้เดินทางอีกครั้งออกเดินทางไปทัศนศึกษาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเรือหลวงจักรีอนุเบศรที่กองทัพเรือชลบุรี สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเด็กๆสนุกสนานบนรถพร้อมรับประทานอาหารกลางวัน สิบห้านาฬิกา ถึงเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่สัตหีบ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางไปสวนนงนุชพร้อมเข้าที่พัก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เด็กๆรับประทานอาหารร่วมกัน สิบแปดนาฬิกาได้พบกับธรรมะ โดยพระอาจารย์เอกชัยสริยาโนบรรยายธรรมให้เด็กๆได้ซาบซึ้งในรสพระธรรม
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
ยี่สิบนาฬิกา พักผ่อนตามอัธยาศัยที่สวนนงนุชพัทยา
พร้อม
กิจกรรมยังไม่สุดเท่านี้ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตื่นทำภารกิจตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ซึ่งเด็กๆตื่นตัวกันมาก เจ็ดนาฬิกาได้รับประทานอาหารเช้าร่วมกัน เข้าชมสวนนงนุช ชมพืชพันธุ์ไม้ที่สวยงามและพันธุ์ไม้แปลกๆ
ถัดมาทางด้านซ้ายเป็นตึกมดนะครับด้านในมีห้องอาหารพับพึงนะครับเป็นห้องอาหารบุฟเฟ่ต์ฟ้าเรามีความยาวทั้งหมดตอนนี้ห้ากิโลเมตรนะครับลูกค้าก็สามารถขึ้นไปเดินเที่ยวชมสวนมุมสูงได้ตามสบายเลยนะครับ ด้านบนขวามือนะครับศาลาเทวดานะครับด้านบนมีหลวงพ่อสุขใจอายุมาก ส่วนด้านบนขวามือครับศาลาสีเมืองนะครับด้านบนมีหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อเจริญแล้วก็หลวงพ่อสำเร็จนะครับเป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนอู่ทองสุโขทัยนะครับ ชวนชมเป็นพืชที่เลี้ยงยากนะครับชอบแดดไม่ชอบน้ำนะครับ รดน้ำบ่อยรากเน่าไม่มีดอกนะครับ กองเหล็กซ้ายมือเป็นการเพาะพันธุ์มะพร้าวทะเลนะครับมีอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถัดมา กระถางหน้าตาแปลกปั้นตามจินตนาการของช่างนะครับตอนนี้ที่สวนก็เปิดสอนการเรียนรู้สอนทำสวนเกษตรแล้วก็สอนปั้นกระถางด้วยนะครับ ครับ โตได้แค่ปีละหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ถัดมาซ้ายมือเป็นชวนชมเขาหินซ้อนนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นต้นนุ่นยักษ์นะครับ หรือว่าต้นงิ้วนะครับ จากประเทศปารากวัยนะครับ เชิญชมต้นสุดท้ายนะครับ เป็นยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่หุบเขาไดโนเสาร์แล้วนะครับ มีไดโนเสาร์ทั้งหมดที่ปั้น ขวามือเป็นต้นมะลุมนะครับ จากมาดากัสการ์นะครับ ซ้ายมือเป็นสวนตะบองเพชรสองนะครับ ถัดมาทางด้านขวามือก็จะเป็นมะขามย้อยจากประเทศอินเดียนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดตรงหุบเขาไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนลงจากรถนะครับ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระด้วยนะครับ เราไม่ได้ใช้รถคันเดิมนะครับ
สิบสองนาฬิการับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน เมื่อเสร็จการรับประทานอาหารกลางวัน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีออกเดินทางเพื่อที่จะกลับขอนแก่น ที่บกตชดภาคสอง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงจังหวัดขอนแก่นที่บกตชดภาคสอง เด็กๆนักเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พร้อมครูได้ล่ำลากันโดยความอาลัยและความรู้ที่เต็มเปี่ยม พร้อมกับการทัศนศึกษา ที่ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
กราบเรียนท่านพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปาทองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองครับ โครงการเรียนรู้สู่โลกกว้างนะครับของ กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองในครั้งนี้ครับเป็นโครงการที่ดีอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่า เป็นโครงการที่ทำให้เด็กและเยาวชนคนของ ชาตินะครับ ซึ่งเป็นศิษย์ของโรงเรียนและโรงเรียนตชดภาคสองนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนเข้ามาท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ได้รับประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของตัวแทนผบร้อยกสแล้วก็ตัวแทนของกองกำกับการตชดสองหนึ่งแล้วก็ถึงสองสี่นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ไล่เลียงมาจากนะครับ ความเมตตาของพระเดชพระคุณนะครับ เจ้าอาวาสนะครับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการจริยศาสตร์จริยธรรมนะครับทำให้พวกเรานะครับมีทั้งจริยศาสตร์จริยธรรมและความรู้นะครับเสริมเพิ่มเติมกันเข้ามานั่นคือพระอาจารย์เอกชัยครับตลอดจนนะครับผู้ใหญ่ของสำนักงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แก่ท่าน หัวเรือใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับรักษาการผบตรนะครับและก็รวมไปถึงนะครับท่านผู้บังคับการของพวกเราและหวังใจเป็นยิ่งว่าโครงการนี้จะมีอีกนะครับเนื่องจากว่าทำให้เด็กมีความรู้คู่คุณธรรมจริงๆแล้วก็เด็กๆที่มาในวันนี้และโอกาสต่อไปเด็กก็อยากจะมาอีกครับขอกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเหมสุดาดีพลงาม มาจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเป้า ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่ ค่ะ หนูในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองค่ะ หนูขอขอบพระคุณ พระเอกชัยสิริยาโน และพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปลาทอง ที่ได้จัดทำโครงการดีๆ แบบนี้ขึ้นมา เพื่อให้หนูและเพื่อนๆ ได้มีประสบการณ์ใหม่ และความรู้อีกหลากหลายมากเพิ่มเติม ซึ่งหนูจะนำความรู้ดีๆ ที่ได้ ไปเล่าต่อให้น้องๆได้ฟังค่ะ เพื่อที่น้องๆจะได้มีแรงบันดาลใจในการตั้งใจเรียน เพื่อที่น้องๆจะได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการดีๆ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
Traffic Channel T V Online.